เรากำลังดูละครแนวตั้ง เราก็ต้องมาหนึ่งหนึ่งกับ เอ่ม ผู้ชมของเรานะคะทุกคน รอเกมเริ่ม มันยังไม่ไปเลย โอเคไปแล้ว ดูทุกคนนะตั้งอยู่ดีๆ จะต้องมาเล่นเกม สวัสดีค่ะ เทมนะคะ เป็นผู้เล่นใหม่ ฝากตัวด้วย <laughs> เริ่มเกมมาก็รั่วละเฮ้ยทำไมมันรู้สึก มัน อ๋อโอเคโอเค กระโดดสองครั้งอยู่ งงเฉยๆ เขามาเรียงเนี่ย คือเรากำลังดูละครแนวตั้งอยู่ใช่ไหม แล้วเขาก็ทักมาใน YouTube ว่า เอ้ย พี่มันไม่ใช่พี่ดิ เออบอกเอ้ยมาหนึ่งหนึ่งกันอย่างเงี้ย ทำไมมันโดดๆแล้วรู้สึกแปลกๆ เอา โอเค เมื่อกี้หลุดนะ เราก็ได้เชิญแล้วก็เริ่มเกมกันใหม่แล้ว เขาก็น่าจะทำคลิปเหมือนกันนะ เพราะเขาก็มีช่องเนี่ย ชื่อช่องน่าจะเป็นชื่อเขาเลยเนี่ย ตามนี้นะทุกคน หรือถ้าไม่ใช่เดี๋ยวเราจะแปะช่องเขาไว้ให้อีกทีนึงนะ รอเกมเริ่ม ถามก่อนสร้างสนามใช่ไหม ไม่ใช่ว่าสู้กันอย่างนั้นเราตายแล้วนะ สร้างสนามถามก่อน ครับ โอเค รับทราบ ข้าพเจ้าคิดว่าสร้างตรงนี้แหละ มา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  พร้อมหรือยังสามแค่นี้แคบไปไหม ไม่หรอกมั้ง ให้เราสร้างเหรอ พร้อมนะ เออ พร้อมนะนาย เริ่มนะ เริ่ม เพื่อ โดดหมุนหมุนเป็นวงกลม ข้าพระเจ้าก็ตีไม่เดินไม่โดนเช่นเดิม เอ้ยเอ้ย คือ ยังไงล่ะ มันยังไม่ได้เล่นวอร์มมืออะไรเลยนะนาย เราก็เลยจะฝีมือกากๆกูดเกมครับ ศูนย์หนึ่ง โอเค อือ อุ้ยนิ้วสั้นไม่โดน <laughs> สองศูนย์เขาสองนะ เราศูนย์อยู่ มามามา รอบสุดท้าย เริ่ม เราจะไปดูซีรีส์แนวตั้ง เออ sorry sorry อุ้ยตาย ว่านายไม่เห็น ฮะ นายไปไหนอะอ้าวนาย อะ เราเขาขึ้นมานะทุกคน นายโดดค้างอะเมื่อกี้ เรารีบเล่น เราจะรีบไปดูซีรีส์แล้วไง ซีรีส์แนวตั้ง ขึ้นมาได้ไหม เอาบล็อกไหม หรือเอาร่มชูชีพดีนาย ขึ้นมาได้แหละ ตอกแตกตอกแตก บล็อกพอไหมน่ะ เอาไหม ถึงไหมน่ะ โอเค ขึ้นได้ไหมน่ะ พร้อมไหม เอาใหม่ ชื่อว่านายต่อต่อมาโดดตีเรา โอเค พร้อมนะ เริ่ม ตีตีตี ตี เอื้อ วิ วิตีไม่โดน เขาน่าจะอ่อนให้เรานะทุกคน อุ้ยอุ้ยตีไม่โดน อืม แต่เลือดเขาก็เหลือสิบสี่ แต่เราว่าเขาน่าจะอ่อนให้เรานะ เพราะดูไม่ค่อยแบบเหมือนตอนแรกอะที่กระโดดยองยองยองเดินจงกรมแล้วก็ตีเราตาย นี่คือเขาแบบยืนนิ่งๆ น่าจะอ่อนให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเลยเกือบ ไม่ เขาอ่อนให้เราเราเลย ดูสูสีนะ ต่อไหมอาถามก่อน ต่อไหม ตอบว่าไม่ต่อ ไม่ต่อ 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 ตอบว่าไม่ต่อ ไม่ครับ เดี๋ยวจะไปนอนแล้วเออโอเค โอเค ได้ จบเกมเลยเนอะ จบเกมเลยเนอะเฮ้ยแล้วแล้วมาจากไหนเนี่ยทอถุง จบเกมเลยเนอะ หายตัวไปไหนแล้วอะ เอ้าเขาหายไปไหน เขาออกแล้วมั้งน่ะ ไปไหนแล้ววะ หรือเขาตกตายเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เรามัวแต่พิมพ์ อู้เขาออกแล้วนะทุกคน เวลาอันชั่วร้ายของเราได้มาถึง อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ ว่าฉันแอบฟาร์มคิว ไม่รู้เราเป็นอะไรแบบ หน้าจอมันชอบวูบอะ อาจจะเพราะเราเปลี่ยนหน้าจอใหม่ด้วยมั้ง สาม สามครบแล้ว โอเค โอเค เตียงเตียง คือถ้าเกิดเราสู้แบบคนนิ่งๆเงี้ย เราเดินตีกลมๆอย่างเงี้ย เดินวนตีอะ เราเล่นได้อยู่นะ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยพิ้วก็เถอะนะ เย่ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูซีรีส์แนวตั้งต่อแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ บ๊ายบาย